ใครที่มีปัญหานอนกรน คนข้างๆก็บ่นพึมพำใช่ไหมคะ มาแก้ปัญหานอนกรน ห้า ขั้นตอนง่ายๆด้วยตนเอง ซึ่งวิธีนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่กรนไม่เสียงดังมากค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยนอนตะแคงข้างใดข้างหนึ่งค่ะ เพราะถ้าเรานอนหงายนะคะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยหย่อนคล้อยไปตามแรงโน้มถ่วงนะคะ ซึ่งจะทำให้ช่องคอเนี่ยแคบเกิดอาการกรนตามมาค่ะ แต่ถ้าใครนะคะ กลัวว่าจะกลับมาพลิกนอนหงายเหมือนเดิมเนี่ยให้ทุกคนนะคะใช้กระเป๋าสะพายหรือว่าหมอนก็ได้ค่ะ มากั้นไว้เพื่อกันเราพลิกกลับมานอนหงายนั่นเองค่ะสองนะคะ ทุกคนให้เราเลือกหมอนที่ไม่สูงเกินไปและก็ไม่เตี้ยเกินไปนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ช่องคอของเราเนี่ยเปิดกว้างขึ้นก็จะลดอาการกรนได้นั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะหลีกเลี่ยงการใช้ยานอนหลับแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยหย่อนตัวมากกว่าปกติ ซึ่งมันจะทำให้เกิดอาการกรนได้ค่ะสี่นะคะ ถ้ารู้ตัวว่าอ้วนนะคะ ให้หาวิธีลดน้ำหนัก ซึ่งมันจะช่วยลดอาการกรนได้ดีค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อลำคอค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อลำคอแข็งแรงนะคะ อาการกรนก็จะค่อยๆ ลดลงนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากรู้ท่าบริหารกล้ามเนื้อลำคอที่ช่วยลดการนอนกรนคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ